กีดเหรอกีดกีดทำไมอ่ะมึงเขินอ่ะเขินด้วยเหรอเขินแฮรเอออ้าวแล้วเราจอดชั้นนี้ป่ะเดีหยมามาควักไอ้นี่มาเลยควักแล้วควักเลยไหมยีบยบ

make কম থাক